เด็กกำลังเล่นอยู่ ของเล่นเลยตกลงมา เด็กๆวิ่งไปเก็บ แต่โดนเครื่องตัดแขนออกไป เด็กน่าสงสารและเจ็บปวดมาก พี่ชายเลยรีบพาไปโรงพยาบาล แต่ตอนนี้ในถนนกำลังมีขบวน เขาไม่สนใจเลย ทุกคนตอนนี้หยุด ผู้ชายคนนี้วิ่งมาด่า แต่เมื่อเห็นเด็กเต็มไปด้วยเลือด และยังมีแขนอยู่ข้างๆ เขาเลยขยายให้ รถขับไป ตั้มขอบคุณทุกๆคน แต่ตอนนี้ก็เจอไฟแดง เขาไม่สนใจและขับผ่านไป เมื่อตำรวจจบเขา เห็นเด็กน้อยกำลังจะตาย เขาเลยขับรถให้เขานำไป เมื่อถึงโรงพยาบาล หมอก็ทำงานด่วนตอนนั้น เด็กร้องไห้เพราะมันเจ็บปวดมาก แม่อยู่ข้างๆก็จะขาด บาดแผลนี้จะรักษาได้ แต่หมอบอกว่า เพราะเทคโนโลยีของที่นี่ไม่พอ ต้องไปที่เมืองหลวงเพื่อรักษา แต่มันก็อาจจะไม่สำเร็จ แม้เมื่อได้ยินก็เป็นลม ตอนนี้ทุกอย่างกดดันตั้มมาก ว่าจะเอาชีวิตรอดหรือจะเอามือกลับมา ตั้มก็เสียใจ เพราะถ้าเด็กไม่มีมือชีวิตมันก็จะลำบาก ตอนนี้หมอที่เมืองหลวงบอกกับเขาว่า เวลาที่พาเด็กมาที่นี่ ต้องไม่เกิน8 ชั่วโมง และตอนนี้3 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว การวิ่งตามเวลาเริ่ม ตั้มก็พาเด็กไปรักษา เขาพาเด็กไปขึ้นเครื่อง แต่เด็กถามว่าแม่อยู่ไหน แม่อยู่ในโรงพยาบาล รอพวกเรากลับมา ทำไมแม่ไม่ไปด้วย ทำไมให้เราไปคนเดียวละ พี่ชายเลยตอบว่า เพราะว่า นี้เป็นการท้าทายของผู้ชายเท่านั้น เมื่อมาถึงสนามบิน เคาน์เตอร์ก็ปิดรับแล้ว แต่ต้าบอกว่าอันนี้เป็นงานด่วน เพราะว่าน้องชายเขาใกล้เสียชีวิตแล้ว และต้องไปที่เมืองหลวงเพื่อรักษา แต่เครื่องบินกำลังจะไปแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่สนามบินเดินผ่านมา เห็นเด็กเป็นแบบนี้ เขาเลยติดต่อกับนักบิน หวังว่าเขาจะให้เด็กๆขึ้นเครื่อง คุณรอก่อนได้ไหม และเขาถามว่ามันจะมีปัญหาต่อการลงไหม ไม่เป็นไร เพราะนี้เป็นชีวิตคนเลยนะ ดังนั้น เขาจึงแจ้งไปทางสายการบิน ว่าห้ามปิดรับ และรับรองว่าจะไม่มีการล่าช้า แต่ตอนนี้บนเครื่องเต็มแล้ว 3 คนต้องลงจากเครื่อง เพื่อให้ตั้มกับน้องชายได้ขึ้นเครื่อง ตอนนี้พนักงานมาแจ้ง และบอกว่าถ้าใครไม่มีธุระด่วน ก็ขอให้ลงก่อน แต่เวลาผ่านไป ไม่มีใครยอมลงเลย พวกเรามีงานด่วนพรุ่งนี้ และมันสำคัญมาก ขอโทษด้วย และมีใครอีกไหมคะที่จะยอม ตอนนี้มีคนบอกว่า ได้เลย ไม่มีปัญหา ครอบครัวนี้ก็ยอมเสียสละ เวลานี้มันดีใจมากจริงๆ ตั้มพาเด็กเข้าไป ตอนนี้เด็กยกให้คุณดูแลนะ หมอยังย้ำว่าห้ามให้เด็กนอน และห้ามร้องไห้ ถ้าไม่แผลจะเลือดออก เพราะในช่วงนี้มันสำคัญ ถ้าไม่ระวังอาจจะเจอปัญหา และแขนเด็กต้องรักษาให้ดี ถ้าไม่มันอาจจะเสีย รับทราบ นี้เป็นมือของเด็กนะครับ หนังเรื่องนี้สร้างมากเรื่องจริง ใช่ช่วงปี 2021 เด็กชาย7 ขวบโดนตัดแขน และต้องไปที่เมื่อหลวงรักษา และต้องทำการผ่าตัดไม่เกิน8 ชั่วโมง และมันอาจจะสำเร็จ พวกเขาเริ่มการแข่งกับเวลา ตอนนี้ 3:30 ก่อน 3:30ต้องถึงและได้ทำการรักษา ชีวิตของคนมันสำคัญมาก ตอนนี้กัปตันบินตรงไปเมืองหลวงและไม่แวะจอดที่ไหนแต่ในเส้นทางบินไปเมืองหลวง มันต้องผ่านสถานที่ที่อันตรายต้องขอความช่วยเหลือ รับทราบตอนนี้ในกรมการบินก็เตรียมพร้อมเขาเป็นหัวหน้าที่นี่และต้องเตรียมตัวทำหน้าที่เครื่องบินที่1กับ2ไปทางภาคตะวันตก ส่วนเครื่อง3กับ4ไปที่ภาคเหนือและตะวันออกทุกอย่างพร้อมมากในท้องฟ้าตอนนี้ก็รอเครื่องบินที่มีเด็กมาอย่างเดียว แขนเด็กเลือดกำลังไหลออก เด็กร้องไห้ แม่เด็กตอนนี้ก็ฟื้นตัวเป็นห่วงลูกมาก สถานการณ์ของเด็กตอนนี้ไม่ค่อยดีเขาหายใจไม่ออกและอาจจะไม่มีแรงหายใจโชคดีในเครื่องบินมีหมอแต่เขาก็แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เครื่องบินเจออันตรายหลังจาก3วินาทีมันก็โอเคแล้วเด็กก็กลับมาเป็นปกติกัปตันเห็นเด็กน่าสงสารเลยเอาเงินตัวเองให้เด็กหวังว่าจะช่วยได้แต่ตอนนี้เด็กก็เจอปัญหาเขาเหนื่อยเลยหลับไปแต่หมอก็ย้ำแล้วว่า ห้ามให้เด็กนอนเขาเลยเปิดหนังให้เด็กดูแต่เด็กก็ไม่สนใจตอนนี้มีคนเอาเครื่องดนตรี และร้องเพลงด้วยกันทุกคนบนเครื่องร้องเพลงสุดท้ายเด็กก็ตื่น เด็กบอกว่าคิดถึงแม่ แม่อยู่นี่นี่คือ ใช่แม่เป็นแม่ของลูก แม่ เครื่องบินกำลังลงรถก็มารอรับแล้วเมื่อเด็กลงจากเครื่องตอนนี้ก็รีบไถเพราะเขาเหลือเวลาแค่1 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้น10 นาทีเด็กก็เข้าห้องผ่าตัดแต่มันเกิดปัญหาเด็กไม่ไหว ถ้าไม่หยุดตอนนี้อาจจะเสียชีวิตหมอเลยขอ2 นาที ได้เริ่มเติมยาเราต้องทำให้เด็กตื่น โชคดีว่าเด็กก็ได้รักษา ในเส้นทางที่ยาวไกล และเวลา8 ชั่วโมง เด็กคนนี้โชคดีมากและหนังนี้ก็ได้สร้างขึ้นจากจีน มันเป็นเรื่องจริงในปี 1924 เด็กอายุ7 ขวบหลังเลิกเรียนเขาไปเล่นที่โรงงานกับแม่แต่เรื่องร้ายเกิดขึ้นเด็กไม่รู้ว่าอันตรายเลยไปเก็บของเล่นก็โดนเครื่องตัดแขน น่าสงสารมาก เขาเจ็บปวด แม่กับพี่ชายเยพาเด็กไปโรงพยาบาลแต่ว่าในนี้เทคโนโลยีไม่ดีดังนั้นต้องไปรักษาที่เมืองหลวงและการผ่าตัดนี้ต้องทำก่อนเวลา8 ชั่วโมงและในตอนนี้เขาเหลือแค่5 ชั่วโมงแม่เสียใจจนเป็นลม พี่ชายพาเด็กไปสนามบินแต่ตอนนี้เครื่องบินเต็มแล้ว รู้ว่าเด็กเป็นแบบนี้ เจ้าหน้าที่สนามบินเลยติดต่อไปทางสายการบินหวังว่าเขาจะช่วย และยังบอกว่าต้องรอให้ได้เพราะนี้มันชีวิตคน ทุกคนก็ช่วยเหลือตอนนี้ ด้วยความเห็นใจคนอื่นครอบครัวนี้ยอมลงเครื่องเพื่อให้โอกาสเด็ก โชคดีที่มีหมออยู่บนเครื่องเขาเลยฉีดยาให้เด็กตอนที่เครื่องบินยังไม่ลงรถก็มารอรับแล้ว แต่ตอนนี้เด็กก็นอนหลับ แต่หมอบอกแล้วว่าห้ามหลับเลยดังนั้นพวกเขาจึงพยายามไล่เด็กตื่นแต่เขาไม่ไหวแล้วตอนนี้คนในเครื่องบิน ร้องเพลงด้วยกันเด็กก็ตื่นมาสุดท้ายก็ถึงตอนนี้เวลาเหลือไม่เยอะ รถเลยรีบพาเขาไปโรงพยาบาลด้วยความพยายามสุดท้ายก็ช่วยเด็กได้ ได้แล้ว หลังจากดูหนังเรื่องนี้มีหลายคนร้องไห้มาก ในเวลา 8 ชั่วโมง ถ้าหนึ่งในนั้นลังเล และไม่ช่วยจะทำให้ผลมันเปลี่ยนไปเลย